โอ้ดรัมเมเยอร์
มีดรัมเมเยอร์หนุ่มด้วยนะคะ
หนุ่มน้อยสองหนุ่มนะครับแล้วก็เป็นขบวนธงชาตินะครับสีประจำโรงเรียนเป็นสีชมพูฟ้า นะครับ ตามด้วยขบวนธง อาเซียนนะครับธงอาเซียน นะครับมีถือธงไทยนะครับ โบกปลิวไสวแล้วก็ธงมาเลเซียนะครับธง โอ้นี่หนีห่าวนี่ประเทศอะไรเนี่ยหนีห่าวนะครับและชุดจีนนะครับชุด
ค่ะ
กี่เพ้านะครับเรียกชุดกี่เพ้าเป็นชุดประจำชาติจีน
กี่เพ้าค่ะ
นะครับ เป็นโรงเรียนปัญญาประเสริฐและโรงเรียนฟ้า แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็สีชมพูสีแดงนะครับหลากสีนะครับ ต่อจาก
เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบ ค่ะ โดยผอ.ปรีดาอ้อมทองค่ะ